นักเรียนดูนะคะ สูตรพีทาโกรัสนะคะ ที่เราพบบ่อยมากๆเลยนะคะ มี สิบสาม สูตรนะคะ ซึ่งนักเรียนเนี่ยจะต้องจำให้ได้นะคะ เพราะว่าถ้าจำได้เนี่ยเราสามารถเอาไปดัดแปลงได้อีกเป็นพันๆสูตรเลยนะคะ มันนักเรียนเจอโจทย์ปุ๊บตอบได้ปั๊บนะคะ สามารถประหยัดเวลาได้ประมาณข้อละสองนาทีนะคะ และที่สำคัญนะคะ จะต้องนำไปเป็นพื้นฐานในการเรียนเรื่องความคล้าย แล้วก็อัตราส่วนตรีโกณมิติอีกเยอะมากเลยนะคะ ดังนั้นจะต้องจำนะจ๊ะ อ่ะ เริ่มมาดูสูตรแรกนะคะ สูตรแรกของเราคืออะไรคะ อ่ะ ท่องไปพร้อมกันเลยค่ะ สูตรแรกของเราคือ สาม สี่ ห้า อ่ะ พร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สาม สี่ ห้า อ่ะ สาม สี่ ห้า เก่งมากค่ะ สูตรที่สองคืออะไรคะ ห้า สิบสอง สิบสาม อ่ะ ห้า สิบสอง สิบสาม อ่ะ ห้า สิบสอง สิบสาม เก่งมากค่ะ อ่ะ สูตรที่สามนะคะ เจ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เจ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เจ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เก่งมากค่ะ สูตรที่สี่ค่ะ อะไรคะ แปด สิบห้า สิบ เจ็ด อ่ะ ท่องพร้อมกันสิคะ แปด สิบ ห้า สิบ เจ็ด อ่ะ แปด สิบ ห้า สิบ เจ็ด อ่ะ เก่งมากค่ะ ตามด้วยอะไรคะ สูตรที่ห้าคือ เก้า สี่ สิบ สี่สิบเอ็ด อ่ะ ท่องค่ะ เก้า สี่ สิบ สี่สิบเอ็ด อ่ะ เก้า สี่ สิบ สี่สิบเอ็ด เก่งมาก ตามด้วยอะไรคะ สูตรที่หกคือ สิบเอ็ด หกสิบ หกสิบเอ็ด อ่ะ สิบเอ็ด หกสิบ หกสิบเอ็ด อีกรอบค่ะ สิบเอ็ด หกสิบ หกสิบเอ็ด เยี่ยมค่ะ สูตรที่เจ็ดค่ะ ครึ่งทางแล้วนะคะ สิบสอง สามสิบห้า สามสิบเจ็ด อ่ะ สิบสอง สามสิบห้า สามสิบเจ็ด อีกรอบค่ะ สิบสอง สามสิบห้า สามสิบเจ็ด ยอดเยี่ยมค่ะ อ่า สูตรที่แปดนะคะ สิบสาม แปดสิบสี่ แปดสิบห้า อ่ะ สิบสาม แปดสิบสี่ แปดสิบห้า อีกรอบค่ะ สิบสาม แปดสิบสี่ แปดสิบห้า เยี่ยมค่ะ สูตรที่เก้านะคะ สิบหก หกสิบสาม หกสิบห้า สิบหก หกสิบสาม หกสิบห้า อีกรอบค่ะ สิบหก หกสิบสาม หกสิบห้า เยี่ยมมากค่ะ สูตรที่สิบค่ะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเก้า อ่ะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเก้า อีกรอบค่ะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเก้า สุดยอดค่ะ อ่ะ สูตรที่สิบเอ็ดนะคะ ยี่สิบ เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยเอ็ด อ่านว่าหนึ่งร้อยเอ็ดนะคะ ห้ามอ่านว่าหนึ่งร้อยหนึ่งนะลูก อ่ะ อีกรอบค่ะ ยี่สิบ เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยเอ็ด ยี่สิบ เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยเอ็ด ยี่สิบ เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยเอ็ด อ่า เก่งมากค่ะ สองสูตรสุดท้ายนะคะ หนึ่ง หนึ่ง รู้สอง อันนี้อ่านว่าอะไรคะ รู้สองนะคะ รอเรือสระอูทอทหารนะคะ รู้สอง จริงอ่านจริงคือรากที่สองเห็นบวกของสอง หรือภาษาไทยก็คือกรณที่สองนะคะ แต่เราจะอ่านง่ายๆว่ารู้สองนะคะ ทับศัพท์ภาษาอังกฤษนะลูก อ่ะสูตรนี้อ่านว่าอะไรนะคะหนึ่ง หนึ่ง รูทสองอีกรอบค่ะหนึ่ง หนึ่ง รูทสองค่ะ อีกรอบค่ะหนึ่ง หนึ่ง รูทสองเก่งมากค่ะ อ่าสูตรสุดท้ายนะคะ หนึ่ง รูทสาม สอง หนึ่ง รูทสาม สองและหนึ่ง รูทสาม สองสุดยอดค่ะ อ่าเด็กๆคะไปท่องมานะคะ สัปดาห์หน้านะคะ ชั่วโมงหน้านะคะเราจะมาสอบต้นชั่วโมงนะคะเข้าใจไหมลูก อ่าคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ